ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงแพรวสุวรรณศรีสุขค่ะ เป็นอาจารย์ภาควิชาอายุรศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรินยาสัทธานนท์ค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมก่อนละกันนะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยเรามีการ check up ตรวจสุขภาพบุคลากรนะคะ ที่ทำงานเราก็พบว่าในแต่ละปีเนี่ยเริ่มมีคนไข้ที่อยู่ในมีความผิดปกติของเขาเรียกว่า metabolic syndrome หรืออาการของ metabolic syndrome มากขึ้นนะคะ ก็เทรนด์เนี่ยก็ขึ้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ตอนนี้เทรนด์ไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆละ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องให้ความรู้ในคนในในบุคลากรของทั้งคณะแพทย์แล้วก็ของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
คือเนื่องจากว่าแบบปัจจุบันนะคะบุคลากรภายในมหาลัยของเราค่ะสสภาวะการทำงานส่วนใหญ่เราก็ทำงานกันแบบเป็นแบบออฟฟิศบ้างอยู่บนหน้าจอนะคะก็บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้แบบขยับร่างกายมากนักอะค่ะคือเราอยากเน้นแล้วก็ให้บุคลากรของเคลื่อนไหวตัวเองให้มากขึ้นนะคะอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ว่าเราจะทำยังไงนะคะที่จะลดความเสี่ยงที่เขาจะเป็นโรคผิวติดเมตาบอลิกพวกเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะความดันไขมันนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำง่ายๆได้สองอย่างก็คือว่าให้เขาเพิ่มแบบกิจกรรมตอนที่เขาทำงานนะคะคืออันนี้เราจะมุ่งเน้นว่าเราจะสามารถที่จะใช้เวลาในการทำงานเนี่ยในการเสริมสร้างสุขภาพยังไงเพราะว่าจริงๆเราก็ทำงานกันบางคนก็กว่าจะเลิกงานก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราสามารถที่จะเสริมสุขภาพระหว่างการทำงานได้ไงไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องเพิ่มการเดินมากขึ้นนะคะเพิ่มการขึ้นบันไดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เพิ่มการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าเราอยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะเรานั่งอยู่เราก็สามารถจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบไหนนะคะวันนี้นักกายภาพก็จะมาช่วยเราในการสอนนะคะให้เขาออกกำลังกายในที่ทำงานได้อย่างไรนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องการควบคุมอาหารค่ะซึ่งก็จะเน้นว่าการจะกินอะไรให้สุขภาพดีเนาะปัจจุบันก็จะเห็นว่ามีร้านค้าให้เราเลือกมากมายแล้วก็จะดูว่าเราจะเลือกทานแบบไหนนะคะให้ให้ลดเสี่ยงลดโรคได้นะคะค่ะก็จะเนื้อหาในงานก็จะอยู่สักประมาณนี้นะคะ
ก็กิจกรรมวันนี้จริงๆมีหลายกิจกรรมเหมือนกันนะคะ ทั้งทั้งกิจกรรมเกี่ยวกับการให้ความรู้ผ่านแอปพลิเคชันของนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพนะคะของทีมปฐมภูมิด้วยนะคะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงประมาณไหนนะคะ
อืม อืม
และอย่างที่อาจารย์ศรินยาแจ้งก็คือมีฐานแบ่งเป็นหลักๆทั้งหมดสองฐานก็คือฐานเรื่องอาหาร ก็จะเน้นเนี่ยการนับแป้งการคำนวณพลังงานที่เหมาะสมกับ แต่ละคนแต่ละน้ำหนักตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฐานดูเรื่องน้ำตาลในเครื่องดื่มที่เราชอบซื้อรับประทานกันนะคะ แล้วรวมถึงหมวดหมู่ผลไม้ว่าจะเลือกทานยังไงที่เป็นแบบผลไม้ที่เหมาะกับเขานะคะ ที่น้ำตาลไม่สูงมากนะคะ แล้วก็ฐานที่ที่สำคัญฐานหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมีนักกายภาพมาสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการออกกำลังกายนะคะ
อืม
เพื่อให้เราหันมาสนใจการออกกำลังกายมากขึ้น ฐานของเราก็จะจะมีประมาณนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
อืมครับถ้าพูดถึงเรื่องของเบาหวานหลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่าเอ่อบางคนมีทั้งเรื่องของการใช้ยาและใช้ยา ต่อเนื่องกันไปบางคนก็กังวลว่าใช้ยาไปเยอะๆไตจะพังอะไรเงี้ยจริงๆแล้วบางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับยาโดยตรงหรอกนะมันอาจจะเกี่ยวกับว่าการที่เราไม่ได้ทำให้เรื่องของเบาหวานมันอยู่ในระดับคงที่เสียมากกว่าตัวตัวโรคมันจะทำให้เกิดอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของอาจารย์หมอทั้งสองท่านอยากจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจตรงนี้บ้างไหมครับ
จริงๆการการใช้ยาเบาหวานนะคะเราก็จะมีการประเมินคนไข้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นจุดที่ควรจะเริ่มยาแล้วนะคะโดยเราก็จะมีการปรับยาตามการทำงานของไตนะคะแต่ทีนี้ไตที่เสียไปหรือไตที่เสื่อมของคนไข้เบาหวานจริงๆเนี่ยโดยโดยเปอร์เซ็นต์เยอะๆเลยก็คือเกิดจากการที่เขาคุมน้ำตาลไม่ดีทำให้ไตต้องกรองนะคะทำให้เกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็ทำให้ค่าไตเสื่อมเร็วนะคะอีกส่วนหนึ่งที่ในคนไทยที่เจอบ่อยเลยก็คือไปซื้อยารับประทานเองทำให้ไตเสื่อมเร็วนะคะกว่ากว่าที่ควรจะเป็นดังนั้นในในในมุมมองของแพทย์เนี่ยก็คิดว่าถ้าอยู่ในการควบคุมของบุคลากรการแพทย์นะคะคิดว่ายาเบาหวานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมหรือไตวายในคนไข้เบาหวานนะคะแต่การใช้ยาอย่าง เหมาะสมน่าจะช่วยชะลอการเสื่อมของไตมากกว่าค่ะ
อืมครับถ้าถามถึงในกลุ่มของคนที่ทำงานในแวดวงโดยเฉพาะคนที่ทำงานในโรงพยาบาลอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างที่อาจารย์หมอได้เรียนไว้ว่าไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกายอะไรต่างๆเหล่านี้อาจารย์หมออยากจะแนะนำเบื้องต้นอะไรยังไงได้บ้างไหมครับในการแบ่งเวลาดูแลตนเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สำคัญเลยอะค่ะ ก็คือว่าเราต้องแบบพยายามนะคะที่จะเพิ่มนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า step นะคะ step เนี่ยสำคัญที่เขาบอกว่าเดินให้มากขึ้นนะคะ หมื่นเก้า อย่างเงี้ย อาจารย์คิดว่าอันเนี้ยก็คือสำคัญ บางทีเราอาจจะแบบจอดรถไกลขึ้น เพื่อเดินมา ทำงานให้เร็วขึ้น บางทีที่จอดรถหายากเนาะ อ่ะไปหาที่จอดรถไกลๆนะ ก็เดินมา มาทำงานเช้าหน่อยนะคะ เพื่อจะหาเวลาในการแบบเดินให้มากขึ้นตอนเช้าเนาะ แล้วก็เลือกที่จะแบบว่า เอ่อ เอ่อ ไม่ใช้ลิฟต์อย่างที่บอกค่ะ อันเนี้ยสำคัญ แล้วก็เวลาเรานั่งนานๆ เราอาจจะต้องมีแบบ ตั้งเวลาเบรกอย่างเงี้ยค่ะ สมมติ อุ๊ย นั่งเกิน บางทีเราเคยใส่นาฬิกา Apple Watch ไหมคะ แล้วเขาจะตั้งว่า เอ้ย คุณนั่งนานไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีถ้าเราแบบ เอ่อ เบรกทุกแบบ สิบ นาทีที่จะออกไปเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ก็คือจริงๆการออกกำลังกายมี สอง แบบเนาะ ก็เป็น แอโรบิก กับ Resistance Exercise นะคะ จริงๆในที่ทำงานเราสามารถจะซื้อแบบ ดัมเบล หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแบบว่า เอ่อ ทำอะไรไปก็ยกเวทไป ยืดยืดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบว่า วันนี้ก็จะมีสอนนะคะ ว่าจะใช้แบบ banding ยังไง เป็นการเสริมสร้างแบบมวลกล้ามเนื้อค่ะ จริงๆนะมวลกล้ามเนื้อมันสำคัญนะคะ บางทีเนี่ยถ้าเราแบบลดน้ำหนักถูกวิธีเนี่ยเราต้องไม่สลายมวลกล้ามเนื้อ ฉะนั้นการที่มีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้ การเผาผลาญดีขึ้นนะคะทำให้แบบว่าเราลดน้ำหนักได้ได้ง่ายขึ้นนะคะก็ก็เน้นว่ามีทั้งแอโรบิกโดยการให้เขาเดินขึ้นบันไดนะคะ resistance ก็คือการที่เขาอาจจะใช้ยก weight หรือใช้ banding ยืดเหยียดกล้ามเนื้อขนาดนั่งทำงานไปอะไรไปเขาก็เบรกมายก weight มา แกว่งแขนแกว่งขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะอันนี้สำคัญค่ะแล้วก็อยากจะย้อนไปที่ที่คำถามที่เรานิดหน่อยค่ะบอกว่าจริงๆหัวใจในการที่เราจะรักษาเบาหวานคือ early detection ค่ะก็คือว่าเราควรที่จะรู้ให้เร็วที่สุดว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเป็นเบาหวานเมื่อไหร่เขาจะได้ตระหนักรู้ว่าเขาถึงจุดที่จะป้องกันแล้วนะคะเราไม่อยากรักษาคนไข้เบาหวานที่มาด้วยแบบเอ่อมีภาวะแทรกซ้อนแล้วนะคะเราแบบอยากจะเป็นเบาหวานที่แบบเพิ่งเริ่มเป็นมีโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้เขาเป็นมากนะคะแล้วก็การที่เราเริ่มยาเร็วเนี่ยมันก็ดีในบางคนที่แบบว่าแบบมันเขา คุมอาหารเต็มที่แล้วออกกำลังกายเต็มที่แล้วเนี่ยบางทีมันถึงจุดที่ต้องเริ่มยามันก็ต้องเริ่มยาค่ะบางคนอาจจะกลัวยามากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เขารักษาช้าเนาะเพราะจริงๆว่ายาบางตัวมันก็ได้ประโยชน์ในการที่เขาถึงแบบเป้าหมายในการควบคุมอาหารได้ดีขึ้นมันต้องควบคู่กันไปอะค่ะก็คือการปรับพฤติกรรมแล้วก็การเริ่มยาค่ะที่เขาก็คนไข้แบบเป็นคำถามที่ดีมากค่ะเพราะว่าคนไข้หมอทุกคนจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของยารักษาเบาหวานเป็นอย่างมากว่าเขาจะกลัวว่ายานี้แหละทำให้เขาไตแบบเอ๊ะกินยาเยอะสิเลยไตวายจริงๆแล้วเนี่ยยาทุกตัวนะคะมีข้อมูลว่าช่วยชะลอความเสื่อมของไตเพราะว่าถ้าเกิดเบาหวานมันลงโปรตีนมันรั่วน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะไตก็จะไม่เสื่อมค่ะค่ะซึ่งสาเหตุไตเสื่อมอันดับหนึ่งก็คือจากเบาหวานที่คุมไม่ได้ ความดันคุมไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เกิดจากยานะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวนี้มีสังคมออนไลน์ให้ข้อมูลกันมาหลาย
ค่ะ
ๆ หลาย ๆ เรื่องกันอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของอาการอะไรต่าง ๆ เหล่านี้ครับ พวกอาการเหล่านี้ที่เราพบเจอโดยทั่วไปเนี่ย คือมัน มันเป็นไปตามนั้นโดยปกติแล้วใช่ไหม หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น อย่างเช่น จากเดิมที่แบบว่า เอ่อ ฉี่แล้วก็มี เอ่อ มดขึ้นอะไรต่าง ๆ ความเชื่อแนวทางความคิดเหล่านี้ยังคงมีเหมือนเดิมไหมครับ อาการที่บ่งบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน อะไรเงี้ย อาจารย์หมอช่วย
จริงๆอาการจริงๆภาวะน้ำตาลสูงนะคะจริงๆเท่าที่เท่าที่เจอคนไข้เนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะกลุ่มที่แสดงอาการชัดเจน
อืม
ก็จะเป็นอาการของกระหายน้ำเยอะนะคะอยากหวานแล้วก็ปัสสาวะเยอะกว่าปกติเช่นอาจจะเคยแบบนอนทั้งคืนไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะเลยจะต้องมาตื่นมาปัสสาวะทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นอาการของคนไข้เบาหวานที่ชัดเจนแต่ว่าก็จะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอจาก check up แปลว่าน้ำตาลขึ้นโดยที่ยังไม่มีอาการ
อืม
กลุ่มนี้จริงๆเป็นกลุ่มที่ถ้าเขาไม่ check up เลยเนี่ยจะทำให้รู้ค่อนข้างช้านะคะก็เลยจริงๆในใน practice หรือว่าที่เคยตรวจคนไข้มาก็จะมีอยู่สอง population คืออาจจะแสดงอาการที่ชัดเจนของเบาหวานน้ำตาลขึ้นเลยก็ได้หรืออาจจะไม่แสดงอาการก็ได้แต่ระดับน้ำตาลเริ่มขึ้นแล้วนะคะก็ก็มีทั้งสองแต่ว่าเรื่องของมดตอมปัสสาวะก็แบบในปัจจุบันไม่ค่อยมีใคร concern เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะอาจจะเหมือนว่า
อ้อ
<laughs> ห้องน้ำในปัจจุบันค่อนข้างเหมือน flush <laughs> ปัสสาวะดี
มันอาจจะเป็นทางเดินของมดเนาะ
<laughs> <laughs> ไข้หวัดจะไม่ค่อยไม่ค่อยมี complain แต่จะมีเรื่องปัสสาวะบ่อยกลางคืนเนี่ยจะ complain เยอะแล้วก็คอแห้งกระหายน้ำอยากหวานอะไรเงี้ยค่ะอยากกินแต่เครื่องดื่มหวานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วค่ะแบบเบาหวานส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะคะก็คือว่าบางคนแบบไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้แบบเป็นเรียกว่า asymptomatic ซะส่วนใหญ่ค่ะถ้าเกิดมีอาการชัดเจนก็คือต้องเป็นแบบเป็นมากแบบเป็นมากแบบรุนแรงแบบน้ำตาลแบบสามร้อยขึ้นไปถึงจะเริ่มมีอาการนะคะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าแม้ไม่มีอาการอะไรก็เป็นเบาหวานได้ส่วนใหญ่
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการค่ะจะแบบโหถ้ามีอาการนี่คือแบบเป็นแบบหนักมากแล้วถึงจะเริ่มมีเอ่อปัสสาวะแบบมีมดขึ้นมาก็จริงๆมันเป็นได้นะคะแต่ว่าคือต้องเป็นเยอะจริงๆค่ะ <chuckles> ประมาณนั้น <laughs>
อืม อืม อ๋อครับ ครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่บ่งบอกออกภายนอก บางคน เดี๋ยวนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของผิวหนัง มีจุดแมงวัน มีอะไรหูดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์หมอมี มีข้อบ่งชี้อะไรตรงนี้อยู่บ้างไหมครับ?
แต่แต่จุดสังเกตก็จะเป็นเรื่องของอ่าผิวบริเวณคอหรือรักแร้มีลักษณะเป็นคราบดำๆมันจะมีภาษาทางการแพทย์นะคะเรียก
อืม อืม อืม
อืม
ว่า acanthosis nigricans นะคะก็จะเป็นภาวะดื้ออินซูลินนะคะจะเป็นภาวะที่เริ่มบ่งบอกมักจะเจอในคนที่น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์นะคะอันนี้จะเป็นจุดที่สังเกตเช่นเราเจอลูกหลานเราแบบมีภาวะอ้วนแล้วเห็นซอกคอหรือว่าซอกรักแร้หรือขาหนีบดูคล้ำดำหนาๆผิดปกติเนี่ยอาจจะเป็นการแสดงบ่งบอกว่าเออเนาะเด็กคนนี้มีภาวะดื้ออินซูลินซึ่งในปัจจุบันอย่างที่อาจารย์เห็นเนาะก็คือเด็กๆอ่ะเป็นกันเยอะขึ้นด้วยหมายถึงว่าเด็กๆในปัจจุบันทานของหวานเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นภาวะดื้ออินซูลินง่ายหรือแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนก็จะเห็นนะคะตามซอกคอหรือว่ารักแร้ขาหนีบหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นลักษณะคราบดำๆหนาๆตัวขึ้นมาแบบขัดยังไงก็ไม่ออกไม่ใช่ขี้ไคลด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า
อืม
skin manifestation หรือว่าสิ่งที่บ่งบอกจากทางผิวหนังได้นะคะ
อืม ครับ
ที่ที่พอจะบ่งได้
อืม
ค่ะ
ได้ค่ะ
อืม ครับ แล้วก็เรื่องของการที่เราจะบ่งชี้ได้ชัดเจน คือมาตรวจเลือดเพื่อหาเบาหวานดีกว่าการตรวจเพื่อจะหาเบาหวานเนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหน บางคนแบบเดือนนี้กังวล เว้นไปอีก สาม เดือนเจาะอีก อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์หมอมีข้อแนะนำอะไรยังไงไหมครับ?
ในใน practice นะคะถ้าอายุแบบจริงๆเดี๋ยวนี้สักเนี่ยอายุวัยทำงานก็ควรจะ check up ปีละครั้งขั้นขั้นต่ำนะความรู้สึกว่าบางทีมันมาในปีไหนก็ได้ค่ะแล้วก็อย่างน้อยสักปีละครั้ง
อืม อืม
นะคะส่วนอายุเนี่ยจริงๆอ่ะก็เริ่มเริ่มปรับละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็เจอเยอะ
อืม
เวลาไปสกรีนในในวันวิทยาศาสตร์เนี้ยบางทีเราก็จะเจอ
อืม อือ
เด็กที่แบบมีโอกาสเป็นเบาหวานแบบมากขึ้นก็เลยคิดว่าตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
อืม วัยรุ่นวัยรุ่นและเด็ก
fix ตามหนังสือละว่าต้องอายุเท่านี้ถึงจะต้องคัดกรองนะคะคิดว่าถ้ามีความเสี่ยงก็คัดกรองได้แล้วก็คิดว่าวัยทำงานอ่ะควรจะคัดกรองสักปีละครั้ง
อืม อืมค่ะ
เนาะ ถ้าถ้ายิ่งแบบมีประวัติครอบครัวด้วยก็ก็สักปีละครั้งขั้นต่ำนะคะใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะแต่อย่างอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าเราอยาก early detection นะคะคือบางคนมีแบบไม่อ้วนแต่มีประวัติครอบครัวเนี่ยพ่อแม่เป็นเบาหวานแม้ว่าอายุยังไม่เยอะอะไรเงี้ยก็จริงก็ตรวจไว้ก็ก็ได้ประโยชน์อะค่ะจริงก็แต่แต่แต่ตามแบบเขาบอกว่าเอ่ออายุเกินสามสิบห้านะคะแต่ว่าถ้าอ้วนนะคะหรือแบบครอบครัวเนี่ยก็ก็ก็คือเป็นข้อบ่งชี้การตรวจเหมือนกันนะคะก็จริงๆแล้วบุคลากรหรือว่าคน วัยทำงานหรือวัยเด็กและวัยรุ่นเนี่ยเราเจอกันเยอะมากจริงๆเราคิดว่าน่าจะเริ่มตรวจให้เร็วที่สุด <laughs> เออก็จะดีค่ะแล้วก็ถามว่าความถี่เนี่ยเอ่อถ้าตามมาตรฐานค่ะถ้าก็ตรวจประมาณปีละครั้ง
อืม อืม อืม
นะคะค่ะแต่ถ้ามีความกังวลใจบางคนขอตรวจทุกหกเดือนก็มีนะคะเขากังวลมากเราก็ไม่อยากให้เขากังวลเนาะคือเขาแบบกังวลไงคือเราก็แบบอ่ะถ้าเขากังวลก็ก็คือบางทีบางคนก็สามารถที่จะตรวจได้บ่อยกว่านั้นแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเริ่มเสี่ยงมากแค่ไหนอะค่ะเนาะสมมติเขาแบบปริ่มมากแล้วแบบว่าปริ่มแบบเกือบๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะตรวจทุกหกเดือนก็แต่จริงๆไม่ได้เป็นมาตรฐานที่ที่อ่าที่แนะนำเนาะส่วนใหญ่ก็สักปีละครั้งอะค่ะ
อืม อืม ครับ พวกชุดตรวจเช็กที่เรา จริง ๆ มันซื้อเองได้ไหมครับ ว่าเรามาตรวจเช็กได้ไหมครับ แล้วก็ความแม่นยำมันมีแค่ไหนครับอาจารย์
ก็จริงๆจะแนะนำให้ตรวจทางหลอดเลือดดำอะค่ะคือหมายถึงเจาะเลือดทางหลอดเลือดดำจะค่อนข้างแม่นกว่าว่าเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเบาหวานไหมก็คือปกตินะคนทั่วไปนะคะถ้าเจาะทางหลอดเลือดดำน้ำตาลไม่ควรเกินร้อยนะคะถ้าเกินร้อยอยู่ในช่วงร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงเบาหวานละเราก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองละเช่น เลือกทานอาหารปรับปริมาณแป้งเลือก เครื่องดื่มเนี่ยไม่ควรมีน้ำตาลปนนะคะก็อาจจะต้องมีการเลือก ในหมวดคาร์โบไฮเดรตให้ให้ถูกต้องเหมาะสมมากขึ้นรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็กินโปรตีนให้ถึงเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะเพื่อจะได้ลดภาวะดื้ออินซูลินนะคะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเป็นจุดที่อาจจะต้องเหมือนมีการปรับเปลี่ยนค่ะ
อืม ครับ เอ๊ะ อีกนิดหนึ่งครับ เห็นในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการนับแป้ง
ค่ะ
อันนี้คือมันคืออันเดียวกันกับการนับ
ค่ะ
Carb อะไรที่เขาเคยมีการรณรงค์กันไปก่อนหน้านี้ไหมครับอาจารย์หมอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคือการนับแป้งหรือนับคาร์โบไฮเดรตหรือนับ carb เนี่ยเรื่องเดียวกัน
อืม
ก็คือเหมือนอ่าคำนวณดูว่ามื้อนี้เราควรจะกินแป้งกี่ส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆในในพวกอ่าขนมหรือว่าพวกผลไม้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องฝึกนับเหมือนกันว่าต้องปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้กินเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มที่เสี่ยงเบาหวานนะคะก็จะหมวดเนี้ยจะมีความสำคัญกับคนไข้กลุ่มนี้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลสูงขึ้นนะคะ